สวัสดีครับ หนึ่ง ชลิตสมบูรณ์บดีบุตร ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ร้าน PATCHWORKS ครับผม จริงๆอ่ะอยากทำผมสีเทามานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าไม่กล้าเพราะว่ากลัวครับ เพราะเคยได้ยินมาว่าทำผมสีเทามันยาก แต่พอได้ลองใช้ของนิกาโอะแล้วมันไม่ยากเลยนะครับ ตอนฟอกก็อ่อนโยน ตอนลงสีก็อ่อนโยน สีที่ได้ก็ถูกใจครับผม มันเลยทำให้ผมมั่นใจมากๆเลยครับ สีเทาของนิกาโอะเนี่ยมีหลายเฉดสีมากๆเลยนะครับ มีทุกเทาที่เหมาะกับทุกสีผิวเลย ผมใช้นิกาโอะเบอร์ แปดจุดหนึ่งแปด สีสวยมากๆเลยครับ อีกอย่างคือนิกาโอะไม่มีแอมโมเนีย ไม่มีกลิ่นฉุน และไม่ระคายเคืองต่อหนังศีรษะครับ ยังไงก็ฝากร้าน Patchwork Cafe ด้วยนะครับผม ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลยันฮีนะครับ เดินทางมาได้โดย MRT บางอ้อนะครับผม ร้านจะปิดทุกวันจันทร์นะครับ เปิดวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับผม ตั้งแต่ สิบโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นครับผม